ได้แล้วนะครับกบยางแก้คันนะครับไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ฝนมันจะตกนะครับมันมืดๆนะครับ จริงๆมันตกไปแล้วรอบหนึ่งนะ นี่ได้ตรงนี้เลยนะสภาพไม้ สภาพไม้ตรงนี้เลยนี่โห เป็นช่องเป็นแบ่ง เป็นแอ่งแอ่งให้ตีนะครับนี่ นี่มันเป็นนาน้ำท่วมนะครับมันก็ ก็เป็นทุ่งนาครับแต่ว่าตอนนี้มันล้างครับโอ้โห นี่อันนี้ ตัวใหญ่เลยครับนี่ กบยางแก้คัน กำไม่มิดอีกแล้ว โหสุดยอดมากๆครับ กบยางแก้คันอยู่เต็มปาก นี่กบยางแก้คันสีส้ม แผงฤทธิ์อีกแล้วนะฮะ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางแก้คันของค่ายคันไม้คันมือ สุดยอดมากๆครับนี่ บายบายจุ๊บๆตัวที่สองนะครับกบยางแก้คันสีส้มอีกแล้ว สภาพหมายก็ใกล้ๆเลยครับเอ้าจะหลุดแล้ว นี่ฮะตัวนี้มันดิ้นแล้วก็หลุด กบยางอยู่นี่นะฮะ กบยางแก้คันสีส้มหมานอีกแล้วครับวันนี้ นี่ใกล้ๆเลยนะฮะสภาพไม้นี่ ที่เก่าที่เดิม ทุ่งย่างสวาน่าโอเค เสียงดังไม่ได้ฮะแค่นี้ก่อนนะครับกบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับ บ๊ายบายจุ๊บๆนี่กบแก้คัน กบยางแก้คันเนี่ยฮะ ตัวที่สามแล้วนะครับผมนี่ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับตัวนี้ ก็ กบยางแก้คันสีส้มเหมือนเดิม สภาพไม้ก็นี่ ตรงแอ่งตรงนี้เลยนะครับนี่ มันเป็นช่องให้ตี เป็นนาน้ำท่วมครับเป็นนาล้างนะครับนี่นะฮะ กบยางแก้คัน นะฮะสุดยอดมากๆครับผม โอเคครับบ๊ายบายจุ๊บๆกบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะของค่ายคันไม้คันมือ นี่แต้มที่สามแล้ว บ๊ายบาย นะกบยางแก้คันสีส้มนะครับ โอ้โหกัดใกล้ๆแต่ว่ากัดไม่โดน เอามาเอามา กัดใกล้ๆแต่กัดไม่โดน โอ้ย ปลาอะไร ไม่เอาดีกว่า กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับโดนแล้วครับนี่เต็มปากเต็มคำครับผม นี่ โดนแล้วฮะโอ้โหนี่โอ้โหโอ้โหจังฮะ โอ้โห ผลกล้องเลยนะครับนี่ นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับ นี่นะฮะโอ้โห ชนกล้องกล้องแตกไหม ไม่แตกนะครับนี่ โดนสองเงี้ยงเลยครับผมโอเค กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับ นะฮะสภาพไม้ เดี๋ยวให้ดูนะฮะเวลาตั้งกล้องอาจจะไม่โดน นะฮะ กบยางแก้คันนะครับ สีส้มไปแต่สีส้มนะครับผม นะฮะสุดยอดมากๆครับกบยางแก้คัน เวลาตั้งกล้องก็จะไม่ค่อยโดนฮะ นี่เวลาไม่ตั้งกล้องก็จะโดน แต่ก็โดนแล้วแหละนี่นะครับ กบยางแก้คันหมานๆครับผม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวยเลยครับผมโอ้โห เปียกหมดกล้อง นี่นะครับแต้มที่สองนะครับผม แต้มแรกไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องแล้วมันไม่ค่อยกัดครับผม แต่แต้มนี้ตั้งกล้องก็โอเคกัดอยู่ครับแต้มนี้ โอเคสองแต้มแล้วครับผม กบยางแก้คันสีส้มสุดยอดมากๆครับนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศเหมาะสำหรับ การตีเหยื่อปลอมมากๆเลยครับไม่มีแดดเลยนะครับ ฟ้ามืดครึ้ม แต่เราก็กลัวนะ กลัวแบบว่า กลัวฟ้าจะผ่าครับผม ไม่ได้ไปสาบานอะไรไว้นะแต่ว่า บรรยากาศมัน มันไม่ เนาะมัน น่ากลัวเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวจะลองตั้งกล้องดูนะครับนะครับ ฝั่งนี้หมายจะดิบๆหน่อยนะครับผมนี่ครับกบยางแก้คัน มองเห็นแล้วว่ามันอยู่ในป่าเลย แปลกนะ เวลาตั้งกล้องปลาไม่กัดนะเออแปลก เวลาไม่ตั้งกล้องปลาจะกัด ก็งงเหมือนกันนะบางที ไม่กัดเลยนะ นะฮะกบยางแก้คันนะครับกบยางแก้คันสีส้ม โดนแล้วนะครับนี่ เต็มปากเต็มคำเลยครับ ช่อนตัวนี้น่าจะหกเจ็ดขีดได้นะฮะเนี่ย โอ้ โหเปิดไม่ได้ด้วย งาปากไม่ได้ด้วยโอ้นี่ นะฮะกบยางแก้คันสีส้มอยู่ข้างใน เต็มปากเต็มคำเลยครับผม สายสวยเลยนะครับนี่ โหอ้วนเลยนะตัวนี้นะ สภาพหมายก็แบบนี้เลยนะฮะนี่ กิตีได้ตรงนี้เลยนะ มันเป็นฝนตกนะครับฝนตกติดต่อกันสองวันน้ำก็เลยท่วมตรงนี้ครับนี่ นี่เราก็ให้ดูฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้นี่สวยมาก ฝั่งนี้ตีไปแล้วยังไม่โดนนะครับนี่ สภาพหมายแหน สวยนะฮะแต่ว่ายังไม่โดนนะครับ น่าจะยังไม่มีตัวหรือ มันกลัวเป็ดก็ไม่รู้นะ นี่เป็ดเล่นน้ำอยู่ มันก็เลยไม่ออกมานะ นี่ อันนี้นะฮะตัวนี้ก่อนนะฮะ กบยางแก้คัน สีส้มสุดยอดมากๆครับตัวนี้อ้วนเลย นี่มาแล้วครับนี่เต็มปากเต็มคำ กบยางแก้คันสีส้ม มันหมานครับผม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นี่นะฮะโดนแล้วนะครับผม กบยางแก้คันสีส้มนะครับ ตัวเดิมฮะนี่ปลาเนี่ยปลาตัวเล็กนะครับเนี่ย ช่อนป๊อกนะครับผม นี่นะฮะ เวลาตั้งกล้องนี่ขากล้องฮะเวลาตั้งกล้องไม่กัดนะครับเนี่ย ตีย้ำๆตรงช่อง ข้างตะลิ่งเนี่ยครับผมโอ้ ในสภาพไม้ก็อย่างนี้นะฮะ สภาพไม้สวยมากแต่ว่าปลา กัดยากครับผม โอเคนะฮะ กบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับนี่ ตัวเล็กตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยนะฮะกบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับ นี่เต็มปากเต็มคำเลย บ๊ายบายจุ๊บๆนี่นะฮะกบยางแก้คัน สีเหลืองนะครับ ช่อนตัวนี้ก็โอ้โห น่าจะครึ่งโลได้แล้วเนี่ย นะฮะ ใหญ่เลยนะฮะ กบยางแก้คันสีเหลือง เต็มปากเต็มคำเลยครับ สภาพไม้ก็ แบบนี้เลย ตามอยู่นานเลยนะครับนี่ ภาพไม้นู่น ใต้ต้นมะขามนู่นเลยครับ ตามอยู่นานเลยนะ ตรงนี้ เป็นที่พักใจของเรานี่เอง นะ ข้างบนก็มีผึ้งด้วยนะครับนี่ ผึ้งหลวงนะครับ รังใหญ่มาก ไม่รู้มองเห็นว่าเนี่ย ต้องซูมหน่อยเนี่ย นี่ผึ้งหลวง โอ้รังใหญ่เลยนะเป็นวาเลยนะ อยู่บนต้นขี้เหล็กนะครับ แต่เราไม่กล้าแหยงอยู่แล้ว ไม่อยากเป็นไข้นะครับนี่กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่มากินกุ๊กกุ๊กโอเค นี่นะฮะกบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับผม ของไข่คันไม้คันมือ เต็มปากเต็มคำเลยครับนี่ โอ้โหช่อนโอ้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  โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ